ผ่านเรื่องราวมากมายธัญญาธัญเลศอวยพรวันเกิดสามีอย่างเป๊กสัญชัยค่ะ ก่อนหน้านี้ประเด็นที่ร้อนมากๆจากกรณีนักแสดงสาวมากความสามารถธัญญาธัญเรศที่ออกมาต่อกับกิ๊กของสามีอย่างเป๊กสัญชัยหลังแสดงตัวตนเป็นคนของเป๊กแบบชัดเจนเกินไปทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าชามโตจนสาวธัญญาเองสั่งประกาศห้ามสามีกลับไปยุ่งกับสาวรายนี้อีกเด็ดขาดโดยหนุ่มเป๊กนั้นก็ตัดขาดจากสาวคนนั้นและเลือกครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ครอบครัวของเธอและหนุ่มเป๊กก็กลับมาแฮปปี้อีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ strong มากๆ ทำหน้าที่แม่ที่ดีให้กับลูกสาวอย่างน้องลียาแบบสุดยอดเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านของสาวธัญญาก็ออกมาอวยพรวันเกิดให้กับสามีผ่านอินสตาแกรมโดยบอกเอาไว้ว่า Happy Birthday นะ Daddy ดูแลสุขภาพเพื่อเด็กตัวเล็กๆคนนี้ เพื่อจะได้เดินส่งเขาให้ถึงปลายทางนะ ขอให้มีภาพแบบนี้จน daddy หลังค่อมเลย ซึ่งต้องบอกว่าการแสดงความรักของครอบครัวนี้เห็นแล้วก็อบอุ่นและน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ